สุขสบายดีพี่น้องสุขหูสุขคนครับผมมื้อนี้ก็ธงชุมพลบุรีโซลาร์เซลล์เนาะพี่น้องเนาะผม เฮ็ดโค้งพี่น้อง โค้งโซลาร์เซลล์ครับผมพี่น้องมีอยู่สองโค้งพี่น้อง อันนี้โค้งแรกครับผมโค้งแรกก็จะเป็น ขนาดสามแผงพี่น้องเนาะนี่ขนาดสามแผงครับผม ความสูงก็อยู่ประมาณ เมตรแปดสิบพี่น้องเมตรแปดสิบครับผมครับผมใส่เหล็กไงพี่น้อง เหล็กสองคูณสองครับผม เสาสี่ต้นพี่น้องเหล็กสองคูณสองครับผมข้างบนก็จะเป็นเหล็ก นิ้วครึ่งครับผมว่างแผงพี่น้อง ว่างแผงสามแผงครับผมแผงห้าร้อยห้าสิบพี่น้องแผง อาร์ เอ พี ดี พี่น้องห้าร้อยห้าสิบวัตต์ครับผมกระจกสองด้านพี่น้อง อันนี้กล้องครับผม กล้อง นี่ครับผม กล้องล็อก submerse พี่น้องโอ้กล้องล็อก control พี่น้องนี่ กล้องล็อก control ครับผมพี่น้องนี่เฮ็ด ให้พี่ให้น้องได้ใส่เนาะพี่น้องเนาะนี่ครับผม นี่ครับผม กล้องล็อกครับผมกันขโมยพี่น้องกุญแจใส่ครับผมล็อก อันนี้กล้องล็อกครับผม นี่ครับเหล็กแน่นหนาพี่น้องครับผมนี่ สามแผงพี่น้องใส่สามแผงครับผมเพราะว่าแผงรุ่นใหม่มันใหญ่พี่น้อง สามแผงครับผมอันนี้รุ่นสามแผงพี่น้อง อีกชุดหนึ่งกะ ชุดด้านหลังนี่ก็เป็นไอ้ สองแผงพี่น้อง แผงห้าร้อยห้าสิบวัตต์สองแผงคือเก่าครับผมนี่ อันมีสองเจ้าเนาะพี่น้องเนาะสั่งไว้พี่น้องก็เลยเฮ็ดโค้งไว้รอบครับ ไว้รอเจาะน้ำพี่น้องเจาะน้ำเสร็จก็จะได้ไป ซื้อมาติดตั้งให้ลูกค้าครับผมอันนี้ชุดสองแผงครับผม อันนี้ใส่เหล็กสามคนนิ้วครึ่งพี่น้อง สามคนนิ้วครึ่งครับผมขับบนก็เป็น นิ้วครึ่งพี่น้อง เก็บภาพแผงรวมๆมาฝากพี่ฝากน้องครับผม ชีวิตบ่สิ้นกระดิ่งกันไปกระเบครับผม <coughs> ตราบใดที่มีลมหายใจพี่น้องเนาะ บ่สู้กับบ่ได้เงินพี่น้อง เพื่อลูกเพื่อเมียเพื่อครอบครัวครับผมพี่น้อง ได้หาบาทสิบบาทก็ดีใจแล้วพี่น้องเนาะดีกว่าบ่มีงานครับผม อยากติดโซลาร์เซลล์บ้านๆพี่น้องราคาบ้านๆครับผมสอบถามติดต่อธงชุมพลบุรีได้เด้อพี่น้องเด้อศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง แปด สี่ สอง เก้า หก สอง ศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง แปด สี่ สอง เก้า หก สองครับผมเก็บภาพมาฝากพี่ฝากน้องครับผม กระเซ็ดกล้องล็อกพี่น้องกล้องล็อก control ชุดหนึ่งแล้วก็ กล้องล็อก submerse ชุดหนึ่งครับผม นี่ครับผมกล้องล็อก submerse นี่ครับผม นี่ข้างล่างพี่น้องนี่กล้องล็อก submerse ครับผมนี่ ผมจับอยู่นี่เนาะพี่น้องนี่ กล้องล็อก submerse ครับผมนี่ ล็อกหลักใส่กุญแจพี่น้องนี่ ล็อกหลักใส่กุญแจครับผมนี่เปิดครับผมเปิดแล้วก็ล็อกครับผมนี่ แถมให้พี่ให้น้องครับผม ลูกค้า บ้านเฮาครับผมพี่น้อง เป็นกำลังใจสู่ชีวิตต่อไปเด้อพี่น้องเด้อครับผม สวัสดีครับขอบคุณครับ